เรามาเช็คโดยโดยเราใช้แบตเตอรี่รถของเรานี่แหละนะครับเป็นตัวเช็คนะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเสียหรือไม่เสียติดหรือไม่ติดนะครับวันนี้ผมจะพามาเช็คอุปกรณ์นะครับเช็คตัว USB ชาร์จนะครับหลังจากที่เราสั่งไปแล้วนะครับเราต้องการจะรู้ว่าอุปกรณ์เนี่ยเสียหรือไม่เสียนะครับก่อนอื่น เราให้เราตัดปลั๊กตรงนี้ออกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะต่อนะเราตัดปลั๊กตรงนี้ออกนะครับพอตัดออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสายเปลือยๆแบบนี้แต่ผมดึงสายตัวนี้ออกกันแป๊บหนึ่ง พอเราพอเราตัดปลั๊กตัวนี้ออกนะครับ เราตัดปลั๊กตัวนี้ออกเสร็จเนี่ยเราปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟให้ยาวเพื่อเราจะต่อเพิ่มสายไฟ หรือในกรณีที่เพื่อนต้องการต่อตรงจากแบตนะมันจะต้องเพิ่มสายนะครับ ปอกให้เป็นแบบนี้ทีนี้เราจะมาเช็คกันนะครับเรามาเช็คโดยโดยเราใช้แบตเตอรี่รถของเรานี่แหละนะครับเป็นตัวเช็คนะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเสียหรือไม่เสียติดหรือไม่ติดนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต่อสายเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงรอยต่อต่างๆเยอะเลยนะครับ มันมันจะทำให้เราหาได้ยากนะว่ามันเสียตรงไหนนะครับ บางทีอาจจะไม่ อาจจะไม่ได้เป็นที่อุปกรณ์เขาเสียนะบางทีอาจจะเป็นช่วงรอยต่อของสายไฟที่มันไม่แน่นนะ ก่อนอื่นที่เราจะต่อสายไฟนะครับเรามาเช็คก่อนว่าอุปกรณ์เนี่ยมันดีไหมนะครับ การเช็คเบื้องต้นนะครับเส้นแดงเส้นแดงเนี่ยให้เราจิ้มกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับเส้นดำจิ้มกับขั้วลบนะครับเดี๋ยวผมเอาจิ้มกับขั้วแบตเลย เป็นการเช็คเบื้องต้นนะครับว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันปกติไหมนะ บางทีเราพันสายไปเนี่ยบางทีเราพันไม่แน่นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเจอ ของเพื่อนๆที่เอาไปติดตั้งเนี่ย เราย้ำสายไฟไม่ดีนะครับบางทีย้ำไม่โดนทองแดงหรือพันแล้วสายมัน สายไม่แน่นพันไปแล้วติดนะช่วงแรกๆเนี่ยพอใช้ไปนานๆแล้วมันดับไปนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับอ่าตอนนี้ผม อ่าต่อเข้าไปแล้วนะครับต่อเข้าไปแล้วแล้วเราก็มาเปิดสวิตช์ดู นะครับถ้าเปิดมาอย่างนี้แสดงว่ามันติดนะครับถ้าเกิดว่าเราต่อแบบนี้แล้วมันติดพอพอเราพันสายไฟเข้าไป นะครับแล้วมันไม่ติดเนี่ยเราจะได้รู้นะว่ามันเป็นจุดไหน นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะต่อ ต่อสายไฟพ่วงเข้าไปแล้วเราลองต่อกันดูอีกทีนะครับว่าไฟมันติดไหม เวลาเราต่อเพิ่มสายไฟนะครับผมจะให้สายไฟเป็นหนึ่งเมตรนะครับเส้นแดงเนี่ยก็ให้เอาต่อเข้ากับตัวเส้นแดงเหมือนกันนะครับดำเข้าดำนะครับพันเข้าไปด้วยกันเลย พันให้แน่นนะครับพันให้แน่นถ้าพี่ๆมีเพื่อนๆมีหัวแรงก็เชื่อมติดเลย แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีไง ก็ ขอปอกให้ยาวหน่อยนะครับปอกให้ยาวแบบนี้เราพันให้แน่นนะครับ ใส่เข้าไป ส่วนท่อหดตรงนี้ วิธีทำให้มันหดเนี่ยให้เพื่อนๆใช้ไฟแช็กนะครับมาลนนะ ใช้ไฟแช็กมาลนทีนี้เราผมจะ จิ้มกับขั้วแบตดูนะครับโดยที่ สวิตช์ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่นะผมเปิดไว้อยู่เราจะมาดูกันว่ามันติดไหมนะครับ ตอนนี้สวิตช์ผมเปิดมาอยู่นะผมก็เอาเส้นแดง เส้นแดงเนี่ยมันจะเป็นเส้นไฟคือขั้วบวกนะครับจิ้มเลย ตัวนี้จะเป็นขั้วลบนะเส้นดำมันจะมีแดงๆคาดนิดนึงมันเป็นสีที่ติดจากอีกฝั่งหนึ่งเพราะมันติดกันไง อ่า เส้นดำเข้าขั้วลบนะครับ อ่านี่คือติดนะครับติดติดดับดับ อ่าติดแล้วดับ อ่าทีนี้มาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับมาดู อ่านี่เห็นแล้ว เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราย้ำหางปลาไม่แน่นหรือ หางปลาเนี่ยสวมเข้าไปเฉยๆแล้วเราไม่ได้ย้ำเนี่ยไฟมันจะติดดับๆนะครับ ไฟมันติดติดดับๆหรือถ้าเพื่อนๆต่อสายเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเรามาจิ้มดู มาจิ้มดูแล้วมันไม่ติดเนี่ย เราก็สงสัยได้เลยนะว่ามันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่ง ที่เราพันสายไฟอ่ะมันหลุดนะครับหรือพันไม่แน่นนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกล่องฟิวส์นะครับอันนี้ก็จะเป็น วิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยที่เราได้ไปนะครับว่ามัน มันเสียหรือไม่เสีย นะครับ นะว่ามันเสียหรือไม่เสียเราสามารถเช็คเบื้องต้นได้หรือถ้าเพื่อนๆที่สั่งไปจากร้านผมนะครับถ้าไม่แน่ใจก็ ทักมานะครับทักมาหาผมนะเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับจะคอยดูให้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองทำตามวิธีที่ผมบอกแล้วเนี่ยมันไม่ติดอย่างเงี้ยเราก็เคลมกลับมานะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับสำหรับการเช็คเบื้องต้นนะเช็คเบื้องต้น โอเคบ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ให้สู่ สองพัน ซับไปด้วยกัน บ๊ายบาย